ช่างปลาตัวใหญ่ลองเบิ่งว่าสิได้จักโล
เอาลองมึงดู เอาคิดเดาสายตาเลย
โอ้ยบ่ทันตายยังดิ้นอยู่
หาโรคกลัวปะ
โอ้ห้าโลกว่าเกือบหกโล
จักโลละ
ห้าโลหกขีด หกขีดคือเจ็ดขีดเจ็ดขีด แปดขีดเกือบแปดขีดเด้อแปด ห้าโลแปดขีดโอ้เบิ่งดูจ้ะห้าโลแปดขีดปลา แต่ไรก็สิไล่กันนี่นะเนาะซุ่มเขาเจ้าได้ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้า
เบิ่งดูจ้าเบิ่งดู
มามึงเอ้ย
ปุ่น โอ้ย
ลูกป้าหน้าแม่ไปยายตัว
อันนี้ปลาปลาตะเพียนบ่จ้ะนี่เห็นบ่
แมนครับ
แม่นปลาตะเพียนจ้ะเบิ่งดูจ้ะ
เดี๋ยว
อันแล้วเบิ่งบัดที่นี่สะดุ้งสะดุ้งเพิ่นจากย้ายมองจ้ะเบิ่งดูเพิ่น <laughs> ย้ายก่อนเจ้าของ <laughs> ย้ายย้ายอัตโนมัติย้ายก่อนเจ้าของ
ง่ายอัตโนมัติเลย
โอ้ย อยากไปพุ่นต้นกระดุม คือสิว่าเนาะคือเอาแต่อยู่หางเก่าแท้สิว่าได้เนาะ
โอ้ยรอกูร้อยหามึงเอ้ย
ผู้ใดบอกเจ้าร้อยมันนำจะตื่นหนึ่ง ขันมันเจ้าตัวเนี้ยนี่ ถ้ามันตัวเนี้ยนี่มันกัดดินเจ้าของหมดตัว
<laughs>
โอ้ยบังเตือนๆมาพี่ตาตาพี่ไม่ยืนวันนี่ก็ได้ด้วยนี่
อันว่าสิเฮ็ดศาลาใส่มันก็เลยตื่นหมองนี่นะมอง
รอไป
ถือทาง
ร้อยจนเมียกับบ่บอกน้อง
<laughs> เอาอยากเบิ่งว่าสิลอยน้ำเก่งบ่นะ
รุ่นอยู่จี
เอาไปใส่
ใครอยู่หัวเขาว่าต่ำข้าง <laughs> ลอยไปยังแก่
มาเลยกูสิปีนเอา
น้ำกรอบๆแล้วเนาะ มันก็ตัวใหญ่เติบอยู่ได้จ้ะเนาะนี่เนาะ
แม่น ใครอยู่
งาม อันใดตัวใหญ่น้ำเพิ่นไป
ยัง
บ่
อันตัวใหญ่ๆบ้านใดน้ำเพิ่นแม่นบ่
ก็ยังว่า เพิ่นบ่ทันได้ปูบ่ทัน
บ่ทันเก็บขวดแตกอยู่เดี๋ยว
คือนั่นเอาแท้
ให้อยู่
ใจเย็นเยอะได้แค่ละ
ปูบ่
<laughs>
บ่ทันให้ยุ่นไข่แตกอยู่ เพิ่นย้านมันเน่าก่อน เก็บปลาน้อยไว้ก่อนสูซั่นตัวใหญ่ได้แล้วเมียเลยว่าซั่น
เก็บไปนอนไว้ก่อนเก็บเออ
ปูว่า
<laughs> อืม โอ้ อันนี้ก็หลายเติบอยู่เด้เนี่ยยกจักบาทเด้อ ยกถุงจักบาทแน่ โอ้โห
ตั้งแต่มีแตะป่าน้อยเยอะเป็นนิดหน่อย
พุ่นน่ะ อืมปลานิลน้อยนำ
ขังไว้ตั้งมันเช้าจนเน่าแล้ว
ก็จะไปเทใส่อันนั้นไปควันเก็บใส่ตัวน้อยนั่นเดี๋ยวไอ้ไปเทใส่หม่องสะดุ้งมันจังนั่น มันจังได้ร้อยนี่ชุ่มนั่นเก็บใส่
จุ่มป่าเนี่ย
บ่นี่นี่ชุ่มนี่ไม่ไม่นี่
โอ้
พอจะไปเทใส่พุ่นเก็บใส่ถุงน้อยนั่น
เอาแตะซุ่มมันป่าน้อยนี่มันบ่เออ
ชุ่มน้อยชุ่มใหญ่ก็อย่าชุ่มมันสดๆชุ่มมันบ่สดเอาใส่น้ำเจ้า บ่นี่แม่เอาใส่ถุงพี่ไหม
แค่นี้
เออ ใส่ถุงพี่ไอ้จะไปเทใส่น้ำสะดุ้ง ตัวพุ่นมันจังได้ลอยได้ดน
คือนั่นได้เฮอีกแท้เนาะเนาะ
เขาสั่งคือบอกอยู่นี่มีไปน้ำมันจะตายก่อน
โอ้ยช่วงนั้นมันซ้ำตายแล้วนั่น
บัวหัวเต้าใส่มันฮะที่หาตัวพุ่น
สิบปุ่นหมูได้บาทละสามสี่ตัวหนึง
<laughs> เบิ่งดูแต่ตา <laughs> ใจสู้คือกันเด้อเด้อตา
ตาเท่าได้บาทละสามสิบบาทละสองกิโล
ใจเอาเอาจ้ะตา
ว่าน้องแหวกไปไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะตายก่อน
มาลงสิเนาะบัดนี้
เบิ่งตาเด้อจ้ะตาใจสู้ใจสู้น้องน้องใหญ่แล้วคนบ่หลาย และลัดปลาบ่ได้ลัดปลาบ่ทั่วถึง ตาแปดสิบกว่าแล้วเด้อจ้ะนี่เด้อ
มองคนลงมีตัวซ้ำมันปลาซิวอยู่ มองเขาแจ้งไปมีตัวซ้ำตัก
เคียงจำเป็น
เออ
คั่วปลาตัวใหญ่
ก็หาให้สบายแล้วว่า
<laughs> ซอยกัน ดูจ้ะ
โอ้ยจังจะกี่บุกเปียกบุกคักบุกเมียจนว่า
โอ้ยตะเหิงบุ
บัดนี้บ่ได้
ทุบหมดเลย
เขา
ตัวหัวปลา
ได้สองลิตรเขามุนเก็บไอ้ม้วน
มีแต่พอขั้วหัวปลาอะไรอยู่นี่
เออหัวปลา เอาแบบจำเป็น
ตอนมาสำบายตอนได้ผัวแล้วล่ะเอ้ยมันใช่ได้เป็นสาวนี่โอ้ยลำบากอย่างเนาะ
เบิ่งสิ
อีนี่แห้งคักนี่แห้งเหี่ยวมันคักนี่อีนี่อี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 ซื้อปลานี่
แต่สินเด้อ
อืม เสียพาโรงเรียนมีซื้อใหญ่หีไผ
คั่วแบบบ้าน
ขั้วจังซี่ล่ะ
ว่าสิคุ้มให้มันซื้อผ้า
ๆขึ้นแล้วจ้ะ
ผมบ่มักตัว ผมบ่มักเฮ็ดเอา
นี่จ้ะ เจ้าก็เริ่มถอยแล้วจ้ะเริ่มถอยแล้ว
ดินมันมีบ่ได้เอาไปใช้พุ่นกองดินอยู่พุ่นแม่อยู่ฝากนี่
ปลาบ้านเราขึ้นจาก จากน้ำ
น้องอืม
เจ้าเมีย
อันนี้ปลามันสามหมื่นนั่นเอาลงย่างตัวหกตัวมันย่างคนบ่มาสอดเลย
คนอยากหลักบ่ได้บ่ติ
เราเลือนนี่ต่ำขาเราว่าสั่นเราเลือนพักอันนี้
สิเฮ็ดอันเท่าใดล่ะ
ให้พ่อเป้า ให้พ่อเป้า
บ่หลายคนบ่หลายหรอกเอาก็เฮา โทรบอก
เฮ็ดใส่เฮ็ด
งานลูกแล้วก่อน
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วครับ
ตาได้หลายปะตา อ๋อได้จักสองโลว่าสัญญาตาได้สองประมาณสองโล อืมจ้ะ บัดนี้อั่นเดินทางไปทางไหนจ้ะบัดนี้ฮึสิกลับ กลับ อืมกลับ
อันนี้
ฮอดยามกลับบัดนี้
ก่อน
<laughs> อืม อำเภอเพ็ญไกลเติบอยู่นะ จ้าเพิ่นสิกลับบ้านแล้วจ้ะแต่ว่าแป๋วสิพาไปถ่ายวิดีโอ เพราะว่าอั่นปลาเพิ่นอยู่หั้นจ้ะ ปลาเพิ่นเอาคาคาน้ำไว้หั้นเพิ่นสิเอาขึ้นรถ เดี๋ยวแป๋วสิพาไปถ่ายเพราะว่าเพิ่นมาสี่สี่สี่คนแล้วเพิ่นก็ได้ปลาตัวใหญ่เบิดเลยจ้ะทั้งสี่ ทั้งทั้งเบิดซุคนเลยแป๋วก็ดีใจนำ เออ อันนั้น รถตาเคียงบ่บัดนี้จ้า เคียงบ่ นี่แหม บ่เคียงบ่จ้าโอ้จ้าจ้า
เออได้เยอะหรอก
จ้าจ้า สิถอยไปเอาปลาบ่บัดนี้เอาเสียกหยังเนี่ย
เออเกียร์นึง
ไว้เสียกไม่หลุด เสียก
ถอยไปเอาอันนั้นถอยไปสะดุ้งผู้เฒ่าอยู่พอดี
จ้า เดี๋ยวนะจ้าเดี๋ยวเสียก
เอาไว้พอตาจำอยู่นี่อยู่ เอาพอตาจำลงบ่อยคุ้มหาสะดุ้ง
<laughs>
เอาจำเที่ยวไว้ไม่พอสิถอยยาวไป
ก็สิพาไปเบิ่งป่า เคียงบ่ ฮะ
มาทายอยู่ซ่านให้เขาเจ้าเบิ่ง
เดี๋ยวเด้อจ้าให้เพิ่นถอยถอยไปก่อนให้เพิ่นถอยรถไปก่อนไป <laughs> เอาเดี๋ยว <laughs> ขอกิน ได้บ่ ได้อยู่ดอกเนาะ ตาเพิ่นสิถอยรถไปเอาปลาจ้า เพราะว่าปลาแช่น้ำอยู่พุ่น รถพ่อก็จอดได้นี่เนาะ
เนี่ยมาหุ่มบัดนี้
อืมเอาอันกุญแจมาใหญ่พ่อนะอาเซียอืมเราสินำไปเบิ่งปลาจ้ะโอ้จ้าเพิ่นสิถอยเขานี่ว้าว <laughs> ลักหัว <laughs> สิได้บ่ <laughs> นั่นเห็นบ่ <laughs> เราสิพาไปเบิ่งปลาจ้ะอันเพิ่นได้ปลาใหญ่ซุคนอยู่ป้าก็ดีใจนำเพิ่นปลาจีนนะจ้ะปลาจีนเบิ่งดูจ้ะเบิ่งดูนี่หนทางย่างมาทางนี้
ได้ทำไว้อย่างดี
กระสอบพอลงรถมาเนาะ
นำมาเบิ่งปลาจ้ะ
ครับ
<laughs> นำมาดูปลานี่จ้ะเบิ่งจ้ะจ้ะปลาโอ้ตัวใหญ่โอ้ตัวนี้คือซ่องมีไข่เป็นแต่มีไข่เนาะจ้ะเนาะ
ไข่ตัวนี้ก็ไข่กันเนี่ย
อืมตัวนี้ก็ไข่เตี่ย
นี่ก็ไข่เนี่ย
อืมจ้ะ
อืม
ให้ดอกได้พูละตัว
จ้าโอ้
โอ้จะหาตัวเนาะ
คุณดูจ้ะ
ได้คนละตัว
ไข่เลย
ตัวใหญ่คักจ้ะได้ผู้ละตัวไข่อยู่จ้ะดีใจนำจ้า
อืมรุ่นก็เห็นดอกเขาจะบ่ได้
<laughs>
ฮะบาทนี่เป็นมาบาท
บัดนี้ก็สิไปกลับบ้านโอ้ก็สิโดนเติบตัวจังสิฮอดบ้านบัดนี้ตั้ง
โอ้คนละสี่สามโมงแรงคนละ
สามโมงแลง <laughs> เป็นจั่งใดตาเมื่อยบ่เมื่อยอยู่เนาะโอ้ตาก็ใจสู้คักเนาะ <laughs> โอ้ใจไปด้วยใจรักตัวนี้แม่นบ่จ้ะ
ได้ยินอดบ่ได้
<laughs>
เนี่ยสดๆร้อนๆกันเนี่ย
อดไม่ได้
มาจากป่าเลย
ยังลุ้นนำอยู่อยากให้ได้
มาจากป่าเลย
อยากให้ได้เบิดซุคนพู้นล่ะเนาะอืมปลาใหญ่มันมันมันทันบ่ทันมันมีอีกอยู่มันสิบ่ทันมันจั่งใดบุจ้ะเพราะมื้ออื่นเอามื้ออื่นแปลสิให้แมคโครมาจกจกลงอีกแล้วก็น้ำก็ไหลลงอีกก็สิตรงไว้อยู่แต่ว่าก็เฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้ดอกแต่ว่าก็สิตรงไว้
น้ำ
<laughs> ถ้ายีดอกได้โอ้อันนั้นก็สิหลายเติบอยู่เนี่ยอันนั้นก็ตัวใหญ่คักกันบ่จ้า
พอนี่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 พอนี่
อันนี้ก็ใหญ่คักจ้านี่
พอเคียงฮะ เอาแต่
อันนี้ก็ใหญ่คักจ้า
เงามาเลย คนสูงเงามาก่อน
อือเบิ่งดูจ้า
คนละตัว
ปาดเบิ่งดูจ้าเห็นบ่เห็นตัวปลาบ่อือไปส่งฮอดบ้านมันสิเป็นจั่งใดล่ะจ้ามันสิบ่อันนี้ติหือ
มันตายแล้วมันเน่าบ่นั้นเน่าดอกขี่รถบ่โดน
อืมอือ จ้าอ๋อจ้า
มันชั่วโมงกว่า
ไอ้ปลาจีนกับปลาตะเพียนเนาะ
นี่ก็อัน
อืมตัวใหญ่เติบโอ้ยพุ่นน่ะจ้าเห็นบ่เห็นตัวปลาบ่พุ่นน่ะตัวบักใหญ่หนึ่งแต่ว่าตัวนั้นเพิ่นสั่งได้ห้าโลกว่าเกือบหกโลจ้า
ตัวนี้
ห้าโลแปดขีดจ้า
ก็พอๆกันนะตัวนี้ก็ได้
จ้าพอๆกันเนาะ
ตัว
โอ้พุ่นน่ะจ้าเห็นบ่มันบ่เป็น
ปลาผู้ตัวนี้ เดี๋ยวพุละตัว
<laughs> ถ้ายีดอกได้ผู้ละตัวจ้า
มาสี่คนก็สี่ตัว รถนี่ก็ได้สี่ตัว
จ้า
มันนอนคือในพุละตัว
<laughs>
มันปั่นในพุละตัว
จ้า
เดี๋ยวก่อนไปถามซื่อๆหาบ่เห็น
จ้าเดินทางปลอดภัยด้วยจ้า
เห็นไปไทยไป
ตายแล้วจ้า
ฮะ
ตัวใหญ่คักอยู่
ว่าไปเปิดเบิ่งและบ่
กะสิละไล่กันจ้า
ปานนี้เขียนดีอยู่เด้หั่น
อืมจ้า
ท่านได้ขายหมด
เตี้ยอืมอืม
เออไปเขียน วันที่สามสิบเอ็ดค่อยลงอีก
เตี้ยโอ้จ้า
อันเพิ่นโทรมาให้มาเอานี่มาเฮ็ดซอยแนวสั่นก็เลยมาก็
เออ จ้า
หมู่บ้านนี่ไปขายมันคำ
เตี้ย
จ้า
จ้าเดินทางปลอดภัยด้วยจ้าเด้อ
ท่านได้เฮีย
เตี้ยบ้านเมียโอ้ถ้าเอาอีกอยืนมา
เป็นตะกี้ดีแต่รถแย่เจ้า
<laughs> ป้าขับเล่นอยู่น้ำบ้านนี่ล่ะฮะกุญแจอยู่พุ่นในกระตาพุ่นเดี๋ยวถอยเข้าห่มก่อน
อยู่ได้ปะ
อยู่
อยู่นี่
อยู่ได้ปะเอาอยู่มึงดูมันหนักได้ล่ะเอาอยู่เข้าห่มคันอยู่บ่ได้เขาจะไปเอากุญแจมาได้บ่
นั่นนะปะ
บ่เบรกไว้อยู่เด้อล็อกเบรกเบรกไว้อยู่นั่นน่ะเหยียบทั้งอันนั้นเลยอ่า
มันมันค่าเบรกว่ามันหนักกว่าคันนั้นตั้งหลายตัวนี้
โอ้ยก็หนักแล้วเนาะเออ
อยู่ว่าไปเลยโอ้ผืนมันอันนั้นโอ้พอได้เยอะ
<laughs>
ไอ้ผืนมัน
โอเคโอเคอ่าพอละอ่ะเหยียบเบรกกันนะเบรกไว้นำนะ
เร็วละ มันมันเป็นผืนคอนกรีตมันเล่นนั่น
คมทั้งสองเลยอืมคม
อ๋อคือบ่อยู่
อยู่ละอยู่ละเออโอเคใครอยู่ดอกเพิ่นได้ผู้ละโตอยู่ผู้มาทางไกลมาทางไกลจังว่าได้จังว่าจังว่าได้จังได้ตัวหนึ่งเนาะยายพาได้อยู่ตัวหนึ่ง
มันไปเอารถเขาห่ม
มันหูจักหมดแล้วงานนั้นพ่อใหญ่กัน
มันไปเอาด่างมานั่งกันด่างนั่น
งานนั้นเฮียนพ่อใหญ่เจิดพ่อใหญ่หมานมันก็มาหมดเนาะ
ไปลงป่า
แล้วเจ้าก็สิไปพุ่นละจ้ากลับไป
ด่างถุงหนึงอยู่อัน
อำเภอเพ็ญ
ป่าใส่อันน้องอันโกเต็กกันบ่
ตู้อัน หมอนนั่น
โอเคจ้า
กินเขาวแล้ว